สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำผัดผักคะน้าหมูกรอบกันนะคะ เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เรียบร้อยแล้วนำลงไปผัดในน้ำมันค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยหมูกรอบค่ะ นำลงไปผัดกับพริกในกระทะนะคะ คนให้เข้ากันให้หอมค่ะ ตามด้วยผักคะน้านะคะท่านผู้ชม ผัดรวมกันค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำมันหอยรสดี แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงกันได้ตามใจชอบเลยค่ะ เอามาผัดรวมกันค่ะ ให้คะน้าสุกก่อนนะคะ เป็นยังไงมั่งคะท่านผู้ชม คะน้าหมูกรอบทำง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะท่านผู้ชม คะน้าหมูกรอบง่ายๆ เราทำทานเองที่บ้านสบายๆเลยค่ะ เรามาดูหน้าตาคะน้าหมูกรอบกันนะคะ หน้าตาเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม น่าทานหรือเปล่าคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ